สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะเราจะมา เล่น Pick a Deck กันนะคะว่า เขาคนนั้นมีข้อความอะไรอยากจะบอกเรานะคะณตอนนี้เขามีอะไรที่อยากจะบอกเราบ้างนะมี4 deck ให้เลือกนะคะเลือกตามสัญลักษณ์ที่คุณชอบนะคะหรือว่าจะเลือกตามหน้าไพ่ก็ได้นะคะ ลองเลือกดูเลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะแล้วก็เลือกสัญลักษณ์ที่คุณชอบมีกี่คนก็เลือกตามจำนวนนั้นนะคะและเราลองมาฟังกันค่ะ มารีจะไปกันเลยนะคะ ตอนแรกขอเก็บไพ่ก่อนนะณตอนนี้ที่คุณ มาอยู่เนี่ย มาดูอยู่เนี่ย คนคนนี้นะคะคนที่คุณรักคนนี้นะ หรือว่าคนคนนี้แหละเขา ที่คุณคิดถึงนะคะมีอะไรอยากจะบอกเราข้อความที่เขาอยากจะบอกเรามีอะไรบ้างนะคะ ขอทราบหน่อยนะคะ ขอ3คำ อยากจะบอกอะไรเราโอ้โหดูสิคะ เขามองเรานะคะดูเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่สวยน่ารักแล้วก็ดูแบบว่า <laughs> ดูอวบอั่นน่ารักทีเดียวเชียวนะคะดูเขามองเรา สิ่งที่เขานะคะอยากจะบอกเรานะคะ โอ้โห ตัวเองรู้ตัวหรือเปล่าว่าเป็นคนที่สวยแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ ดูสิ แล้วก็ ยังทำงานเก่งอีกด้วยนะคะเขาชื่นชมการทำงานของคุณนะคะด้วยแล้วก็แบบว่าอยากจะบอกว่า ไม่ว่าจะทำอะไรนะตัวเองก็เก่งไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านศิลปะงานฝีมือหรือว่างานทางด้านการกีฬานะคะก็สามารถที่จะทำได้หมดเลยแล้วก็แบ่งเวลาได้หมดเลยนะคะ แล้วก็สามารถจัดการอะไรได้หลายๆอย่างดูสิคะ ทุกอย่างอยู่ในกำมือคุณหมดเลยคือแบบว่าเขาไม่สามารถที่จะไปไหนแล้วไปไม่รอดแล้วนะคะจะต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะดูเหมือนว่าเขาอยากจะบอกว่าเขาแบบเขาชื่นชมคุณนะคะอยากจะบอกว่า ตัวเองใส่ชุด สวยมากเลยเวลาที่แบบว่า ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะก็แบบ โพสท่าได้สวยนะคะดูเป็นผู้หญิงที่แบบ ดูเลอค่าน่ะเป็นคนที่ดูเลอค่านะคะก็คือหน้าตาสวยไม่พอยังเก่งอีกต่างหากเก่งทั้งงานเก่งทั้งกีฬาอุ้ย perfect คุณเป็นใครคะเนี่ย <laughs> ดูเขาแบบชื่นชอบนะ ชื่นชอบเรามากๆเลยนะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาแบบชื่นชอบ แล้วเราขอ ไพ่ข้อความจากการ์ดข้อความ ของ มะลินะคะ ขอ5ข้อความ โอ้โห เขาบอกว่าเขาเลิกเจ้าชู้เพราะเธอ แง่แหละ ก็เธอแบบว่า เป็นทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างอยู่ในกำมือของเธอ ไปไหนไม่รอดเนี่ยเลิกเจ้าชู้เพราะเธอจริงๆเลย ไพ่ก็ออกมาล้อกันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ มีข้อความอะไรอีก ข้อความอะไรอีก อยากบอกไหม อยากบอกมา ทบทวนความต้องการ ทบทวนความต้องการ เดี๋ยวเรามาขออีก ขอ6ข้อความนะคะ เปิดใจ อยากให้เราลองเปิดใจคุยกันนะ ว่าเราต้องการอะไร ต้องการความสัมพันธ์แบบไหน นะคะ อยากให้เราเปิดใจคุยกัน หรือแบบอยากจะเปิดหัวใจของคุณ เห็นไหม หัวใจของคุณแบบชอบเราหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย เหมือนแบบมีกุญแจนะที่จะเปิดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ปึ๊บ ไม่เคยยอมใครเท่าเธอเนี่ย โอ้โหย คนนี้รู้สึกหวานแหวว แล้วก็แบบว่าชอบเรามากๆเลยล่ะค่ะ ไม่เคยยอมใครเท่าเธอ อันนี้คือไม่มีข้อความ อีกหนึ่งข้อความที่เขาอยากจะบอกเรา ข้อความจากเขาถึงคุณ นั่นก็คือ เนื้อคู่คือคนไกล เขาอยากจะบอกว่าเนื้อคู่ของคุณน่ะ เป็นคนที่ไกลจากคุณออกไป นะ คุณอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ คุณอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ ตอนนี้นะ แล้วเขาก็เลยอยากจะบอกว่าเนื้อคู่ของคุณ เป็นคนไกลนะ อะไรก็คือเรานั่นเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าฉันน่ะเลิกเจ้าชู้ก็เพราะเธอ อะไรแบบนี้นะคะ ดูสิคะ ภาพนี้ก็คือ ทำกิจกรรมอะไรก็เหมือนแบบว่าเหมือนทำร่วมกันเลยนะคะ เป็นเหมือนว่าฉันไปไหนไม่รอดอะยังไงอะก็ต้องเป็นเธออะไรประมาณอย่างนี้นะอุ้ยดูสึกแบบข้อความของเขานะ ก็แบบ หวานแหววเชียว อ่ะ ฉันเลิกเจ้าชู้ก็เพราะเธอนะ เพราะเธอกำหัวใจฉันไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างฉันไม่เคยยอมใครเท่าเธอ เรามาลองเปิดใจคุยกันดีไหม ว่า ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง เราต้องการความสัมพันธ์นี้ไหม ฉันน่ะคือคนที่อยู่ไกลเธอนะ แต่ไม่ว่ายังไง เธอเป็นคนที่มีคุณค่ากับฉันเสมอ ฉันไม่อยากให้เราไกลจากกัน ยังไงฉันก็ไปไหน จากเธอไม่รอด <laughs> ดูสิคะ จะไปไหนก็ต้องกลับมาหาอยู่ดี เพราะเราเป็นของคู่กัน ใช่ไหมคะ โอเค ขอบคุณมากสำหรับกลุ่มที่1นะจ๊ะ น่ารักมากๆเลยสำหรับข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ โอเค ไปต่อกันกองที่2 กองกระต่าย ข้อความจากเขาถึงคุณ เขามีอะไรอยากจะบอกเราตอนนี้ ก็ บอกมา อยากจะบอกอะไร ก็บอกมาเลย อยากดูซิ อยากจะบอกอะไรเรา อยากจะบอกว่าอะไร น่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ นั่นก็คือ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า เหมือนกับว่า เขาอะจะต้องอยู่ห่างไกลจากเราอะนะคะ แล้วก็แบบว่าไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวก นะคะ เขายังตัดสินใจไม่ได้เห็นไหมคะว่าเนี่ยเขาก็ยังแบบเอ๊ะจะเอายังไงดูพระอาทิตย์ ดูพระอาทิตย์ที่แบบว่าครึ่งหนึ่งดำครึ่งหนึ่งแบบสว่างนะมันจะมีทั้งมืดทั้งสว่างคือแบบว่าเขาก็ยังแบบตัดสินใจไม่ได้แต่เขารู้ว่าตอนนี้เขายังเหมือนแบบมืดแปดด้านอยู่เลยนะสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือแบบ ฉันรู้สึก เจ็บปวดมากเลยที่ความสัมพันธ์ของเรามันเป็นไปได้ยากตอนนี้รู้สึกว่ามันมีอุปสรรค มันมีอุปสรรคอยู่นะแต่ว่าฉันน่ะก็ฉันแบบไม่สามารถที่จะเดินทางมาหาเธอได้เพราะว่าเราอะอยู่ห่างไกลหรือแม้ว่าหรืออีกบางท่านหรือแบบบางคนก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ฉันน่ะ ยังมีความสัมพันธ์อื่นอยู่หรือว่าฉันน่ะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายซึ่ง อาจจะทำให้ หลายๆคน ไม่ยอมรับความสัมพันธ์ของเราก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะตอนนี้ฉันรู้สึกแบบ เครียดมากเลยกลุ้มใจแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะตอนนี้ที่ฉันจะบอก ก็เลยอยากจะบอกว่าฉันแบบ รู้สึก ว่ายังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงนะคะ แล้วขอข้อความ ขอข้อความ ขอข้อความหน่อยสิ อยากจะบอกอะไรเรา แต่ฉันก็อยากจะรู้ว่า อยากให้รู้ว่า ฉันชอบเธอมาก แล้วก็เป็นห่วงเธอมากด้วย อย่างอนกันเลยนะ ฉันไม่ได้ไปหาน่ะ ทุกอย่างมันก็ อาจจะเป็นไปตามบุญหรือกรรมที่เราทำมานะถ้าเรามีบุญวาสนาต่อกัน เราก็คงจะได้อยู่ด้วยกัน นะ นี่เป็นข้อความจากเขา อีก2ข้อความ เซอร์ไพรส์ มันอาจจะทำให้ คุณรู้สึกประหลาดใจ กับเหตุการณ์ครั้งนี้ นะ แต่ถึงอย่างไรความรักของเราก็ยังเป็นความรักที่ร้อนแรง คือมันอาจจะเกี่ยวกับคุณนะคะว่า ความรักที่ร้อนแรงหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ มันอาจจะไปตรงกับบางคนนะคะ หรือว่าตรงกับบางคน ใครบางคนนะคะ หรือว่า ข้อความบางข้อความอาจจะไม่ตรงก็ได้กับใครบางคนนะคะ เลือกรับข้อความที่ดีๆ แล้วก็สิ่งที่เป็น positive เท่านั้นนะคะ กลุ่มนี้ก็ ขอบคุณมากสำหรับเด็กนี้นะคะ เด็กกระต่ายน้อย โอเค ไปต่อกัน กับ ยูนิคอร์น ยูนิคอร์น เขามีอะไรอยากจะบอกเรานะ ณ ตอนนี้ เขามีอะไรอยากจะบอกเรา ขอให้ มาริเป็นตัวแทนในการหยิบไพ่ให้กับทุกท่านนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกเรา ณ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ก็คือ รู้สึกคิดถึงอ่ะ คิดถึงมากๆเลย ขอมองใกล้ๆก่อน ฉันรู้สึกคิดถึงเธอมาก คิดถึงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ฉันน่ะไป ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของเธอด้วย <laughs> ออกแนวแบบว่าคิดถึงนะ คิดถึงมากๆเลย คิดถึงวันเวลาต่างๆของเรานะคะ คิดถึงเนี่ย คิดถึงการพูดคุย การสื่อสารระหว่างเรานะ อยากโทรมาหา อยากติดต่อสื่อสารนะคะเนี่ย อยากติดต่อสื่อสาร อยากจะพูดคุยกัน เหมือนกับถ้าเขาเป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์เขาก็จะไป เหมือนกับแบบว่าคุยกับบาทหลวงอะไรอย่างเงี้ยว่า <chuckles> อะไรแบบนี้นะคะคุยกับบาทหลวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้สึกแบบเครียดอะคิดถึงมากๆเลยนะคะจะเอายังไงดีนะเพราะว่าคุณคือความสุขของฉันนะไม่ว่าจะยังไงฉันจะคอยดูแลเธอ ฉันอยากที่จะเป็นคนที่จะแบบปกป้องและดูแลเธอนะคะเพราะว่าเขาอะรู้สึกว่าคิดถึงเรามากๆเลยนะคะเนี่ยคือแบบ10เหรียญก็คือแบบ มีความรักแล้วก็ความมั่นคงให้นะคะ ไปอธิษฐานขอพรเรื่องของคุณด้วยนะอยากจะบอกว่า คิดถึงมาก คิดถึงมากแล้วก็ไม่เคยคิดถึงใครเท่าคุณมาก่อนนะคะแล้วก็คิดถึงคุณคนเดียวด้วยนะคะ คุณคือคนที่ฉันแบบ เหมือนแบบเคยอธิษฐานขอ แล้วก็แบบได้ตามนี้เลยอะไรแบบนี้นะคะคุณคือคนเหมือนเขามีความเชื่อว่าคุณเป็นคนที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมา แบบนี้นะ และข้อความจากเขา รักมาก ข้อความจากเขารักมาก อยากจะบอกว่ารักเธอ พักผ่อนบ้างนะ คุณอาจจะทำงานเยอะนะคะเขาเลยอยากให้คุณพักผ่อน หรืออาจจะอยากจะชวนคุณไปพักผ่อนก็ได้ นะคะ ยังไม่แน่เหมือนกัน ไม่รู้ว่ายังไม่แน่เรื่องอะไรนะ หยุดตั้งเงื่อนไขมากมาย ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะ ถ้าจะรักก็บอกว่ารักไม่ต้องไปตั้งเงื่อนไข ว่าถ้าต้องมีอันนี้ฉันถึงจะรักถ้า เป็นตั้งเงื่อนไขว่าแบบถ้าฉันจะมีความสุขฉันต้องได้นี้ก่อนถ้าเขาทำแบบนี้ฉันถึงจะรักเขาอะไรแบบนี้นะคะคือไม่ต้องไปตั้งเงื่อนไขมากมายไม่ต้องไปคิดอะไรมากคือถ้าคิดจะรักก็คือรักไปเลยนะ เขาอยากจะบอกเราเนี่ยข้อความที่เขาอยากจะบอกเราแล้วเขาก็อยากจะบอกว่า ฉันผิดเอง ก็สอดคล้องกับใบนี้นะคะรู้สึกว่า มีบางอย่างที่เขาอยากจะขอโทษคุณด้วย นะคะสำหรับบางท่านบางทีเขาก็อาจจะเครียดมากแล้วก็แบบเหมือนมีแบบว่าคิดถึงว่าเขาอาจจะเคยทำอะไรผิดกันมากับคุณมาเนาะเขาก็เลยแบบว่า แบบฉันผิดเองอยากจะขอโทษไงอยากจะคุยด้วยเขาออกมาด้วยกันนะคะอยากจะคุยด้วย ก็คืออยากจะปรับความเข้าใจนะฉันขอโทษ นะข้อความอีกหนึ่งข้อความ ไม่ได้หึงแต่หวง นั่น ไปทำอะไรให้เขาหวง <laughs> โอเคสำหรับกองนี้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์แชร์นะคะ ไปต่อกันเลยกับกองสุดท้ายแล้ว กองแบทแมน กองแบทแมน ตอนนี้คนนี้เขาคิดยังไงกับเรานะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรเรา ตอนนี้อยากจะบอกอะไรเนี่ย นั่งอยู่เนี่ย คิดอะไร คิดอยากจะบอกอะไรเรา อยากจะพูดอะไรออกมา สิ่งที่เขาแบบอยากจะพูดมันออกมา อยากจะบอกมันออกมานะคะ อยากจะบอกอะไร ออฟวอ โอ้โห อยากจะบอกว่า คุณ รู้สึกอยากจะให้แบบเราอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นะ อยากจะทำให้ความรักครั้งนี้มันดียิ่งขึ้น แล้วฉันอยากพูดคุยหรือว่าอยากมาหามากๆเลยตอนเนี้ย รู้สึกแบบอยากคุยด้วย อยากมาหานะ อยากจะแบบอยากเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์แล้วว่า อยากจะให้มันแบบความสัมพันธ์ของเราอ่ะมันเติบโต ตอนเนี้ยถ้าเป็นแบบ ไม่ชัดเจนก็อยากจะให้มันชัดเจนนะ อยากให้ชัดเจน เพราะว่าอันนี้เขาเป็น King of War คือเขาอ่ะอยากให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น อยากที่จะเข้ามาคุยมาบอกมาพูด อยากคือแบบอยากให้เราอ่ะ ถ้าคนที่ยังไม่เป็นแฟนก็อยากจะเป็นแฟนอะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกแบบอยากให้มันมีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอ่ะ อยากให้แบบหรือว่าแบบอยากฉันน่ะอยากไปเป็นคนที่แบบ อยากจะเป็นคนของคุณ อยากให้คุณน่ะ เลือกฉันอะไรอย่างนี้นะคะ นะ เอาเรื่องข้อความที่เขาอยากจะบอกเราล่ะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรเรา ไปกันเร็วๆเลยนะคะ ขอ6ข้อความ จะเลือกได้ไหม จะเลือกเขาได้ไหม จะเลือกเขาหน่อยได้ไหม อย่าคิดมาก อยากเมา โอ้โห ไม่ได้เป็นแฟนก็ขอเป็นเพื่อนก็ได้ อะไรแบบนี้นะ มีหน่อย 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 ควรหาข้อมูลเพิ่มเติม หาข้อมูลเพิ่มเติม เนื้อคู่กำลังตามหาคุณอยู่ คุณรู้หรือเปล่าว่าเนื้อคู่กำลังตามหาคุณอยู่ นั่น มีคนอยากกอด นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับเรานะคะ เนี่ยเขาอยากให้มีความสัมพันธ์ของเรานะมันมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเขา ต้องการที่จะมาหาเรา รู้ไหมเนี่ย คุณรู้หรือเปล่าว่า เนื้อคู่กำลังตามหาคุณอยู่นะ แล้วก็แบบไม่ได้เป็นแฟน ถ้าไม่ได้เป็นแฟนก็เป็นเพื่อนก็ได้ แต่ฉันก็อยากกอดคุณมากๆเลย แล้วก็อยากเมา <laughs> แล้วก็แบบอย่าคิดมากนะ อะไรอย่างเงี้ย แบบเราอาจจะเป็นคนแบบเครียดๆหรือเปล่า แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยอยากจะบอกเราว่า อย่าเป็นคนคิดมาก แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องเขา แต่ว่าก็ไม่ต้องไปคิดมาก แต่แบบยังไงเนี่ย บอกเราว่าอย่าคิดมาก แต่ก็ให้เราหาข้อมูลเพิ่มเติม <laughs> แต่ถึงยังไงแล้วก็คือ เนื้อคู่กำลังตามหาคุณอยู่นะคะ โอเค ขอบคุณมาก จบแล้วทั้ง 4 กอง หวังว่าคงจะชอบกัน อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์ให้มาลีด้วยนะคะ วันนี้ บ๊ายบายค่ะ